สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวัน เพิ่มพลังของเรานะคะ เป็น guideline บางสิ่งบางอย่างนะคะที่ได้รับฟังนะคะ ทีนี้ topic วันนี้นะคะเป็น Pick a Card กับเขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิก support ทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยและจับพลังงานให้ด้วย คืนนี้เรามีไลฟ์สด2 ทุ่มนะคะ ส่วน Pick a Card ส่วนตัววันนี้เปิดรับจองวันสุดท้ายนะคะ แบบโทรแล้วก็แบบ 3 คำถาม แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้นะ ก็ปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็พูดคุยแล้วก็จับพลังงานดูซิว่าไพ่จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เปิดรับจองวันสุดท้ายนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยทักแชทนะคะ จองโอนได้เลยนะ Oracle คะ3รูปภาพนี้นะคะ เป็นเขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันซินะคะ กับพลังงาน 3 กองทำสมาธิให้นิ่ง เดี๋ยวเลือกที่ภาพที่ 1 ค่ะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 นะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ topic ของเราเขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เปิดรับจองวันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ตอนนี้วันนี้ปิดรับวันสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคนกองที่ 1 นะคะว่า เขาคิดจะทำอะไรต่อไปคะ ขอพลังงานคนกองที่ 1 เขาคิดจะทำอะไรต่อไป Queen of Wands นะคะ ตัวตนของคุณเป็นธาตุไฟนะคะ เป็นสาวสวยมีเสน่ห์นะคะ มีความเซ็กซี่นะคะ แล้วก็ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่แบบ working woman ได้เลยทีเดียวนะคะ เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ มีความสามารถเก่งแล้วก็ฉลาดนะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไป เขารู้สึกว่าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็มีความใจร้อนนะคะ แอคทีฟ ทำนู่นทำนี่ได้ตลอดเวลานะคะ เก่งไปทุกอย่างเลย ดูเป็นสาวที่เพอร์เฟกต์มากๆ 6 ดาบ เหมือนเขารอคอย เขาคอย เขาส่อง เขามอง เขาตามคุณอยู่นะคะ เขายังคงว่าอยากที่จะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะไปไหนจากคุณนะคะ Devil เขายังติดอยู่ที่คุณอยู่เลยนะคะ การยึดติด การรอคอย การเฝ้ารอโอกาส การเฝ้ารอ การส่อง การมองความคิดถึง การกลับมาปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขานะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น มีความห่างไกล บางท่านอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ ไม่ได้ติดต่อกันเลย ไม่ได้คุยกันเลย หรือว่าคุยบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่ายังมีคอนแทคกันไว้อยู่ประมาณนี้ แต่ไม่ได้แบบคุย เขาอยากที่จะปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณ เขาอยากเป็นคู่รักกับคุณนะคะ คนกองที่1 พลังงานของความรู้สึกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็อยากที่จะกลับมาพูดคุยและปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ Two of Cups มันเหมือนพลังงานของคู่รัก พลังงานเหมือนความรู้สึกลึกๆนะคะ ที่มันอยู่ภายในความรู้สึกของเขาที่ไม่สามารถที่จะตัดคุณออกไปจากความรู้สึกของเขาได้เลย เขามีความผูกพันและมีความสุขมากๆเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขามีความร้อนรุ่ม มีความเสน่หา มีความต้องการที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ 8 ถ้วย The Sun สวยงามมากๆเลยนะคะ ไพ่ The Sun ออกมานั่นคือหมายถึงว่าอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันสดใส สิ่งที่มันค้างคาอยากให้มันไปต่อได้ เขาไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกหรือว่าคิดยังไง The Hangman การรอคอยบางสิ่งบางอย่างมันยากเหลือเกิน The World นะคะ เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ให้สู่ความสัมพันธ์ที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ อยากที่จะ บอกทุกคนให้รู้ว่าคุณกับเขาคือคนที่รักกันแล้วนะคะ ให้คุณกับเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไป ขยับสเต็ปสถานะความสัมพันธ์ การรอคอยมันรู้สึกว่ามันมีความหวังมันจะมีค่ามากๆเลย ถ้าสิ่งที่เขารอคอย สิ่งที่เขาคิดนะคะ มันทำให้ มันเกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขามีความพึงประสงค์และก็ต้องการมากๆ ที่อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เป็นคู่รักกัน ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เดินหน้าความสัมพันธ์กันได้ การกำเนิดเกิดใหม่ของคู่รักของความสัมพันธ์สิ่งใหม่ๆ การเดินทางมาพบเจอกัน การได้ปรับความเข้าใจดินเนอร์ได้ทานข้าว ได้อัปเดตชีวิตร่วมกันนะคะ อัปเดตว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงนะ เวลาเราห่างไปเราได้ มีใครหรือเปล่านะคะ เราได้แบบเหมือนกับว่าทบทวนความรู้สึกของตัวเองได้ดีไหม แล้วตอนนี้เราพร้อมที่จะมาปรับความเข้าใจกันไหม หรือว่าพร้อมที่จะทำให้ความสัมพันธ์เรา พัฒนาต่อไปอีกสเต็ปหนึ่งได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้คุยกันแล้วก่อนหน้านี้เธอไปคุยกับใครหรือว่ามีใครหรือเปล่า ก็คือมาเหมือนกับว่าปรับความเข้าใจแล้วก็อัปเดตชีวิตของกันและกันอีกครั้ง ว่าเป็นอะไรมาเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ที่เราไม่ได้คุยกันที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออยากที่จะเริ่มต้นแบบความสุขสดใสนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน่ารักหรือว่าเป็นช่วง จังหวะที่คุณกับเขาเคยได้เดทกันครั้งแรกแล้วมันมีความสุขมันมีความไม่ไร้กังวลอะไรอยากให้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะมันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น The World การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆการทำให้โลกระหว่างคุณและเขาสดใสและมีความสุขกันอีกครั้งนะคะ Two of Cups เป็นพลังงานของ Soul Connection หรือว่า Twin Flame ที่มีความลึกซึ้งกันอยู่ตรงนี้นะคะเขาอาจจะฝันถึงคุณหรือว่าคุณอาจจะฝันถึงเขาหรือต่างคนต่างรู้สึกฝันถึงกันหรือว่าผูกพันบางสิ่งบางอย่างที่ยังหาคำตอบไม่ได้หรือยังคงรอคอยซึ่งกันและกันนะคะเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่าแยกกันไปมีประเด็นกันออกไปทำให้มันดูรู้สึกว่าตึงเครียดหรือสถานการณ์สตรักในเรื่องของความสัมพันธ์ไว้ก่อนแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาจะทำต่อไปคือการได้เดินทางมาพบเจอกับคุณได้มาปรับความเข้าใจดินเนอร์ทานข้าวได้เป็นคู่รักในความสัมพันธ์นะคะอะไรที่มันค้างคาก็จะเริ่มต้นใหม่นะคะอะไรที่มันนิ่งมันเงียบก็อยากให้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นอยากที่จะเดินทาง อยากที่จะ adventure กับคุณแล้วอยากที่จะเป็นที่จะทำให้คุณกับเขาเป็นคู่รักกันแล้ว adventure บนโลกของเราได้ไหมนะคะโลกที่จะทำให้คุณกับเขามีความสุขซึ่งกันและกันฉันและเธอรอคอยคุณอยู่นั่นเองนะคะอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ได้อยู่กับคุณนะคะให้คุณกับเขาเป็นคู่รักเป็นความสัมพันธ์ อีกครั้งหนึ่งนะ เรามาปรับความเข้าใจกันหน่อยได้ไหมที่รักเรามาอัปเดตชีวิตเรามาเจอกันหน่อยได้ไหมนะคะอะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะเขาอยากจะเป็นคู่รักกับคุณอยากจะกลับมาเป็นคนรักที่ปรับความเข้าใจและเริ่มต้นกันใหม่และเขาจะทำอะไรอีกนะเดี๋ยวเรามาดูซิ Let your friends help you นะคะ เขาอาจจะเข้าหาคุณทางเพื่อนก็ได้ หรือคุณกับเขาตอนนี้ต่างคนต่างต้องแบบ ให้เพื่อน support เยียวยาใจซึ่งกันและกันนะคะ Financial and Career ปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มัน หน้าที่การงานการเงินมันเป็นหลักสำคัญมากๆเลยนะคะ การที่เราจะเดินทางไปไหน จะมีใครในชีวิต จะต้องใช้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนนะคะ Make the effort ค่ะ มันจะเป็นรักที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้วันเวลานะคะ อนุญาตให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น ความรู้สึกที่ออกมาจาก การใช้เวลาด้วยกันและธรรมชาติจริงๆ สิ่งที่คุณต้องการร้องขอนั่นคือ ความรัก ความโรแมนติก ถ้าคิดยังไงรู้สึกยังไง คุณจะได้คนแบบนั้นเข้ามา อาจจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ตั้งตัวก็ได้ และเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขเหลือเกินนะคะ เข้ามาทำให้คุณกับเขาได้มีความสุขกันอีกครั้ง ได้ไปต่อในความสัมพันธ์กันนะคะ คนกองที่1นะคะ ตอนนี้โฟกัสกับ ตัวเองก่อน เขาอาจจะต้องแบบว่ามีหน้าที่การงานอะไรที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการนะคะ หรือว่าอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะทำอะไรต่อไปก็คือการได้เปลี่ยนแปลงความรักระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ให้ขยับสถานะกัน เป็นคู่รักกันเดินทางมาปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกันต่อไปได้นะคะ นี่คือพลังงานคนกองที่1 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็มาอัปเดตให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้มาอัปเดตซิว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะ ท่านใดอยากที่จะ เช็คพลังงานส่วนตัว พี่คะส่วนตัวเปิดรับจองคิววันนี้มาสุดท้าย นะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเปิดรับอีกครั้งก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ปรึกษาปัญหาหัวใจก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามานะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไปคะ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะ พลังงาน1ถ้วย ทำไมนะคะ คิดถึงมากมายขนาดนี้ล่ะคะ การเริ่มต้นใหม่ การขอโอกาสขอโทษ ขอพัฒนาความสัมพันธ์ การเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ นับหนึ่งกันใหม่ สิ่งที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรที่พังลงไป เกิดเรื่องกระทันหันเกิดขึ้น สิ่งไม่คาดคิดคาดฝัน นะคะ บางทีเหตุการณ์บางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่า มันไม่น่าที่จะเกิดขึ้น หรือไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าได้กลับมาเริ่มต้นกับเขาคนนี้ ใหม่อย่างกระทันหันก็ได้ ไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วก็ได้นะ หรือว่าได้พูดคุยกับเขาได้ ได้เคลียร์กับเขา นะคะ ได้รับการขอโทษจากเขา อย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกว่าอาจจะได้รับการขอโทษจากเขาก็ได้ นะคะ หรือว่าการส่งข้อความหาว่าคิดถึง ดูสิมันเป็นหนึ่งถ้วยที่มีความรู้สึกของหัวใจสีแดงที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยสีแดงด้วย เหมือนกับมันเต็มและฟูฟ่องไปหมดเลยนะคะ หัวใจดวงนี้มันแดงกล่ำจริงๆนะคะ มันเป็นความรู้สึกของน้ำที่มันไหล เจิ่งนองออกมาขนาดนี้ นะคะ ความรู้สึกของการชอบหรือว่าการอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แบบ นับหนึ่งกันใหม่ นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่เท่าเทียมกัน ใครบางคนอาจจะตามกันมากเกินไป ให้กันมากเกินไปนะคะ หรือว่าเขายังไม่เคยให้อะไรกับคุณเลย เขาก็รู้สึกว่าอยากที่จะได้กลับเข้ามา เป็นผู้ให้ผู้ support ผู้ดูแลคุณ สิ่งที่เขาพูดเขาอาจจะยังทำไม่ได้เลยก่อนหน้านี้ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันก่อนนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะ ให้ความขัดแย้งมันเคลียร์ได้นะคะ คุณอาจจะขัดแย้งกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ มีปัญหากันเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามันสามารถที่จะเริ่มใหม่ได้อะค่ะ เพราะว่าปัญหานั้นมันเหมือนกับว่าถ้าคนสองคนให้อภัยกันแล้ว น่าจะ เริ่มต้นกันใหม่ได้ ถ้าเขาขอโทษคุณ เขาหวังว่าคุณจะให้โอกาสหรือว่าให้อภัยเขานะคะ The Death การได้กลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์อีกครั้ง การได้ transform กลับมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นสู่สิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ 7ถ้วยนะคะ เขายังคิดถึงคุณแน่นอนแหละ เรื่องราวต่างๆ ณ วันนั้น อะไรที่มันรู้สึกเกิดขึ้น ณ วันนั้นเขายังรู้สึกคิดถึงอยู่ นะคะ มีการคิดถึงเรื่องราววันเวลาเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขาด้วย คิดถึงว่าจะทำยังไงดีนะ ในอนาคตที่จะมาถึงการจินตนาการ การมโนถึง คิดถึงคุณว่าเขาจะ กลับมาได้ยังไงนะคะ The Death หาวิธีกลับมาได้ยังไง เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันนิ่งๆ เงียบๆ หรือว่าสานความสัมพันธ์ต่อไปได้อย่างไร 9 เหรียญ ตัวตนของคุณเป็น 9 เหรียญนะคะ มีพร้อมทุกอย่างนะคะ มีความเพียบพร้อมดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความเป็น ตัวของตัวเองนะคะ ถ้าโสดก็คือโสด แล้วก็ถ้าเจอคนที่ยังไม่ใช่ก็อาจจะไม่ได้สนใจใครก็ได้ สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ support ดูแลตัวเองได้นะคะ 9 เหรียญ คุณโสด คุณต้องการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าการแต่งงานที่กับคนที่ใช่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกคิดถึงคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ยังส่องและยังมองคุณอยู่เลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบค่ะ The Moon มันเป็นความอึดอัดค่ะนะคะ ความอึดอัดความไม่สบายใจ เรื่องราวที่คุณกับเขาทะเลาะกันและไม่เข้าใจกัน ที่เขาทำให้คุณ อาจจะตัดสินใจกับเขาผิดพลาดไปบางอย่าง หรือเขาอาจจะให้คำตอบอะไรกับคุณแล้วคุณไม่โอเค นะคะ จนคุณต้องหันหลังจากเขามา มันทำให้เขารู้สึกว่าอึดอัดมากๆเลย มันเป็นพลังงานของการอึดอัด ความรู้สึกของ ความคิดถึง การส่อง การมอง การรอคอย แล้วก็ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาณวันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ในความรู้สึกของคนกองที่2ยังไงแล้วเขาก็รู้สึกว่า สิ่งที่เขาจะทำต่อไป ที่เขาคิดจะทำอะไรต่อไป คือเขาอยากขอโทษคุณนะคะ ขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ นับหนึ่งกันใหม่ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเป็น9เหรียญ คุณเป็นคนที่อยู่เหนือเขาณตอนนี้ คุณจะ ไปต่อหรือไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ สเต็ปแรกของเขาตอนนี้คือการ ขอโทษคุณก่อนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ อยากเข้ามาให้เป็นผู้ support คุณ อยากเข้ามาให้คุณบ้าง ตอบแทนสิ่งที่เขา ทำให้คุณเสียใจ ตอบแทนในสิ่งที่คุณเคยทำกับเขาให้เขามีความสุขนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาขอ Romance Angels ค่ะว่าเขาอยากจะบอกอะไรอีก Playfulness เขาอยากมีช่วงโรแมนติกระหว่างคุณกับเขา นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยมีช่วงเวลาที่โรแมนติกกับเขา เหมือนมีความน่ารักกระหนุ่งกระหนิ่งกัน คุณอาจกับ คุณกับเขานะคะ อาจจะเคยไปนั่งชิงช้าที่ไหนกันสักที่ก็ได้ ริมทะเลหรือว่าที่ธรรมชาตินะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะเคยเดินผ่านชิงช้ากัน แต่ว่าไม่ได้เล่น หรือว่าเขาถ่ายรูปให้คุณตอนที่คุณนั่งชิงช้ากันก็ได้นะคะ เป็นชิงช้าแบบนี้นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารัก เป็นชิลๆธรรมชาติ Is it safe for you to love นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันเป็นความรักที่ปลอดภัย เราจะรู้สึกได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้ามันเป็นปัญหาขัดแย้งธรรมดาเฉยๆ มันก็จะไปต่อได้ ขึ้นอยู่กับการให้อภัยของคุณ แล้วก็การตัดสินใจของคุณนะ คนกองที่2 Very soon clear energy ที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ พอถึงเวลานั้นมันจะรู้สึกว่ารวดเร็ว แล้วก็ไม่นานนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ New Love เขาอยากกลับมา ขอโอกาส ขอโทษ ขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากกลับมาเป็นคนใหม่ของคุณนั่นเอง นะคะ คนกองที่2 แต่ถ้าคุณไม่โอเค คุณจะได้เจอคนใหม่อย่างแน่นอนนะ คนกองที่2 ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า เอ๊ะ เราจะมีคนใหม่เข้ามาหรือเปล่า แค่เคลียร์พลังงานเก่าๆออกไป แล้วก็ ถ้ามันไปต่อได้เขาจะเป็นคนใหม่สำหรับคุณ แต่ก็ต้องใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์กันอีกครั้งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าปัญหาเดิมๆมันเกิดขึ้น อะไรที่มันเกิดขึ้นเดิมๆ เกิดขึ้นแล้วอีก แล้วให้อภัยอีก แล้วเป็นอีก คุณต้องตัดสินใจดีๆว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรหรือเปล่า มันจะไปต่อได้ไหมนะคะ ก็ประมาณนี้กับพลังงานคนกองที่2 เขาคิดจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ท่านใดอยากที่จะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พี่คะส่วนตัวเปิดรับจองวันนี้วันสุดท้ายนะ เดี๋ยวถ้าเปิดรับอีกครั้งจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ขอปิดรับก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า พลังงานคนกองที่3 เขาคิดจะทำอย่างไรต่อไปคะ เขาคิดจะทำอย่างไรต่อไปคะ 5เหรียญ เป็นความรู้สึกของการยัง จะ ไปต่อไป จะตามตื้อต่อไป จะคอยส่องคอยมอง จะยังคงอยากที่จะ ปกป้องดูแลหรือว่าหวงแหนคุณเหมือนกับ รอคอยอะค่ะ รอคอยด้วยความแบบ อยากเป็นคนที่ดูแลและเทคแคร์คุณ ถ้าทำไม่ได้เขาคงต้องคอยต้องส่องต้องมองคุณอยู่ไกลๆ บางครั้งขอได้ทราบข่าวก็ยังดี ยังคงตาม ยังคงรอ อยากที่จะได้พบเจอ อยากที่จะมีเวลาช่วงเวลาดีๆระหว่างคุณกับเขา นะคะ อยากที่จะนัดเจอกับคุณ ได้มีความสุขกับคุณอีกครั้ง ได้พบเจอกันอีกครั้งนะคะ มีเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่มีความสุขด้วยกัน ถึงเขาจะ ติดต่อคุณไม่ได้ เขาอาจจะ ติดต่อคุณผ่านเพื่อน หรือว่า ส่องคุณผ่านเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วก็อยากที่จะมาเจอคุณด้วย อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นะคะ คงอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่ดี 9เหรียญ ตัวตนของคุณเป็น9เหรียญนะคะ คุณมีพร้อมทุกอย่างมากๆเลย เพียบพร้อมและดูดีมีเสน่ห์ สวยเซ็กซี่และดูดีมีเสน่ห์ คุณกับเขาอาจจะมีเพื่อนร่วมกันนะคะ หรือรู้จักกันผ่านเพื่อน เพื่อนแนะนำ หรือถ้ารู้จักกันออนไลน์ก็จะมีเพื่อนร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า เขายังไม่ได้ไปไหนจากคุณ เขายังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ สามารถที่จะเหมือนกับถ้ามีปัญหาอะไร ถ้า คุณต้องการอะไร เขาก็สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นเพื่อนที่ดีของคุณได้ The Emperor แต่เขา คือด้วยความที่ว่ามันมีความต้องการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ The Emperor ตัวตนของเขาธาตุไฟ คุณอาจจะธาตุลมก็ได้ เขามีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะอายุมากกว่าคุณหรือว่าอ่อนกว่า ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ เป็นคนตรงๆค่ะ คนคนนี้ตรงๆทำตรงๆนะคะ พูดแล้วก็คือพูดอะไรก็คือเป็นอย่างนั้น ก็พูดตรงทำตรง แสดงออกตรงๆ ก็อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรซ้ำซากเท่าไหร่ ขี้หึงขี้หวงนะคะ นิ่งมาก นิ่งแล้วก็เงียบมาก สงบมาก ชอบ control ชอบควบคุมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากๆ เพราะมีความมีเหตุผลและมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่กว่า เขานิ่งกว่า เพราะฉะนั้นเขาแบบ ส่องคุณอยู่ เขาส่องคุณอยู่ เขาตามคุณอยู่นะคะ ถึงคุณจะไม่ได้เป็นอะไรกับเขาในโซเชียล เขาก็ ส่องเพื่อนของเพื่อนเข้าไปหาคุณนะคะ อารมณ์นั้น และเขาชอบคุณมากกว่าเพื่อนแน่นอน The Lovers ขึ้น ความรู้สึกของความผูกพัน ความรัก การตกหลุมรักสาวสวยผู้นี้นะคะ The Emperor The Lovers หมายถึงความรักความผูกพัน โชคชะตาพรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน เขารู้สึกตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยแสดงออกที่เป็นความหวานละมุนเท่าไหร่ ก็จะตรงๆ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะพูดภาษาเพลงกับคุณนะคะ หรือ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รู้ว่าเขาชอบคุณนะคะ แต่ถ้าเขาเข้ามาจีบคุณ เขาจะเป็นสไตล์แบบอารมณ์เหมือนว่าช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป สไตล์แบบเพื่อนนะคะ คุยกันดูกันแบบเพื่อนไปก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ผ่านอุปสรรคความเสียใจมาเยอะแยะอย่างมากมาย และเป็นคนคิดมากคิดเยอะด้วย และเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ ชอบ control คือถ้ามีสาวสวยนะคะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ ถ้ามีสาวสวยมาเป็นคู่ครองหรือว่ามาเป็นคนรัก แล้วรู้สึกชอบคนนี้มากๆ จะทำยังไงให้สาวคนนี้นะคะ รู้สึกว่าอยู่ใต้อำนาจของเขา อยู่ในความควบคุมของเขา คือทำยังไงให้รู้ว่าคุณ มีเขาคนเดียวนะคะ อะไรประมาณนั้น ยิ่งต่างอายุต่างกันมากๆแล้ว ยิ่งรู้สึกว่าหวงแหนเหลือเกินนะคะ ไม่อยากให้ไปไหนหรือว่าละสายตาเลย แน่นอนเขามีความคิดมาก คิดเยอะ มีความกังวล คิดเรื่องคุณบางทีก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ ตื่นมาก็ยังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ยอมแพ้แหละ จะหาวิธีจีบคุณให้ได้ จะหาวิธีเข้าหาคุณให้ได้ค่ะ แต่ก็เหมือนกับว่า จะทำวิธีไหนดีนะคะ ที่จะจีบสาวคนเก่งนี้ให้ได้เลย เพราะคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์เซ็กซี่เพียบพร้อม ดูเหมือนบางครั้งก็ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่เก่งฉลาดมากๆ แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าจะมีแฟนด้วยซ้ำหรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าคุณสามารถที่จะ support แล้วก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาชื่นชมในตัวคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ แล้วก็อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันเป็นคู่รักนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขา คิดจะทำต่อไป คือการได้ เป็นคู่รักกับคุณ Yes, this is your soulmate ค่ะ และเขาก็รู้สึกว่าคุณนั่นคือ soulmate ของเขา เขารู้สึกว่าคุณคือรักแท้ของเขาด้วยนะคะ คนกองที่ 3 เพราะว่าขึ้น The Lovers เขาต้องชอบคุณนะแต่เขาด้วยความที่ว่าอาจจะนิ่งๆ ดูช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะ ดูทำอะไรตรงๆ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาชอบคุณหรือเปล่านะทำไมนิ่งจังเลยนะคะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์แบบนี้คุณต้องดูที่การกระทำของเขา เขาจะเป็นคนที่ พูดตรงๆทำอะไรตรงๆ แสดงออกอะไรที่หลักๆสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ romantic feelings เขาอยากเป็นคู่รักกับคุณ แน่นอนเขามีความคิดมากคิดเยอะมีความกังวลวิตกกังวลค่ะ เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ จะหาวิธีเข้ามาปกป้องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ยังไง หวงแหน to love แหมเป็น soulmate ที่พัฒนาเป็น true love ได้นะคะ เป็นรักแท้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วันและก็เวลาในความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาขอขยาย9ดาบอีกสักใบหนึ่ง9ดาบ ขอขยาย9ดาบค่ะ การนิ่งเพื่อคิด อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนคนนี้ใช้ความนิ่งและความคิดมากๆเลยนะคะ หาวิธีเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบ เขาคิดหาวิธีไปต่อ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่าแค่นิ่งอ่ะ แค่นิ่งไว้ก่อน ทิ้งระยะห่างเพื่อนิ่งเพื่อคิดบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็หาวิธีที่จะทำก้าว step ต่อไป อัศวินไม้เท้า ผู้ลุยต่อไป เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะตั้งแต่ก้าวไม้เท้าแล้วว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ เขาแบบผ่านอะไรมาเยอะ เจ็บเสียใจมาเยอะ เขาจะสู้ต่อไปให้ได้ แต่มันก็มีความคิดมาก มันมีความวิตกกังวลเหมือนกัน ว่าจะทำยังไงดี แต่ก็รู้สึกว่าจะต้องคิดใน step ต่อไป เพราะอยากที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณ อยากเป็นรักแท้ของคุณ อยากที่จะได้แต่งงานสานความสัมพันธ์กับคุณ ก็ต้องสู้นะคะ ก็ต้องหาวิธีจีบคุณให้ได้แหละ เดินหน้าไปต่อให้ได้แหละ เพราะว่าคุณก็เพียบพร้อมดูดีขนาดนี้นะคะ เป็น9เหรียญที่มีความ past life relationship ว้าว คนคนนี้เป็นคนอดีตชาติของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า มันอบอุ่น มันคุ้นเคย เป็นตัวของตัวเองที่ได้เจอเขาตั้งแต่ครั้งแรก แล้วมันมีความรู้สึกที่ผูกพัน แล้วก็มันมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกับคนอื่น ไม่เหมือนกับคนที่คุณเคยรู้จักกับเขามานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้เวลากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ใช้เวลาในความสัมพันธ์จริงๆ เรียนรู้สไตล์แบบเพื่อนไปก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ถ้าเขายังไม่แน่ใจว่าคุณ มองหาเขาคนเดียวหรือว่าคุณมองหาใครเขาก็จะยังไม่ค่อยแสดงออกอะไรเท่าไหร่ การแสดงออกก็คือจะตรงๆอย่างที่บอกนะคะโรแมนติกก็จะโรแมนติกแบบ ไลฟ์สไตล์ของ The Emperor การทำอะไรตรงๆพูดจาตรงๆ เขาจะพูดจะคุยอะไรหลักๆสำคัญในชีวิต และแน่นอนค่ะ เขาจะต้องแบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้หัวใจคุณมาครอบครองแน่ๆ แล้วก็จะพยายามทำออกมาให้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่า ทำให้รู้ว่าคุณชอบเขาหรือว่าคุณให้ความสัมพันธ์กับเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาหาวิธีที่จะคิดวางแผนในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นคู่รักสเต็ปต่อไปนั่นเองนะคะ คนกองที่ 3 นี่คือพลังงานที่โอเคมากๆเลย แต่เหมือนกับว่าการที่จะเข้าหาคุณมันก็ต้องคิดเยอะเหมือนกัน ด้วยความรู้สึกว่าเขาอาจจะดูคุณไม่ค่อยออกว่าดูคุณยังไม่พร้อมนะคะ ด้วยความที่เป็น9เหรียญ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูเป็นคนที่โสดก็คือโสดเลย ไม่ได้มองใครไม่ได้สนใจบางทีบางครั้งเขาก็ดูคุณไม่ออกเหมือนกันนะคะ นี่คือเขาคิดจะทำอะไรต่อไปนะคะ ยังคงเดินหน้าต่อไปในสเต็ปความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะเป็นคู่รักเป็นความรักของคุณนะคะ อยากที่จะแบบมีช่วงเวลารักแท้กับคุณด้วย อยากที่จะเป็น soulmate รักแท้ของกันและกันนั่นเอง ยังไงก็ให้ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของธรรมชาติ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คนกล่องที่ 3 ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ